ครับก็มาต่อในคลิป นี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ที่ใช้บ่อยนะครับ เรื่องหนึ่งกันนะครับ ก็คือเรื่อง สตริง กับการรับ อินพุท เพื่อทดสอบโปรแกรมนะครับ ก็ สตริง คืออะไรนะครับ สตริง ก็คือตัวหนังสือหรือตัวอักษรนั่นเองนะครับ เช่น hello นะครับ hello สวัสดีนะครับ ที่เป็นตัวอักษรหลาย ๆ ตัว หรือตัวเดียวก็ได้นะครับ h นะครับ แต่ถ้าอย่างบางคนอาจจะนึกถึง char ใช่ไหมครับ ที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ data type ที่เป็น char แต่ data type ที่เป็น char เนี่ยนะครับ สามารถเก็บได้แค่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวอักษร หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ เช่น x นะครับ จริงๆแล้วต้องมีเครื่องหมาย single quote ด้วยนะครับ x หรือ y นะครับ เพราะนั้น char เนี่ยไม่สามารถเก็บ data type ไม่สามารถเก็บ data ที่เป็น string ได้นะครับ เช่น สวัสดีนะครับ อย่างนี้ไม่สามารถเก็บได้นะครับ เราจะต้องใช้ string นะครับในการเก็บ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า string เนี่ยไม่ใช่ data type นะครับ string ไม่ใช่เป็น data type นะครับ แต่ว่า string เป็น นะครับ เป็น object จริงๆ แล้ว string เป็น object นะครับ ซึ่ง object จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า class นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงในครั้งคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่อง object กับเรื่อง class นะครับ แต่ว่าให้ให้จำไว้คร่าวๆก่อนนะครับว่า string เนี่ยเป็น object หรือเป็น class อย่างหนึ่งนะครับ อ่านะฮะไม่ใช่ data type นะครับ ซึ่งซึ่งก็ลองมาเขียนโปรแกรมดูก่อนเลยนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ การใช้งาน string เนี่ยก็ต้องมีการประกาศ string ก่อนนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Java ก็คือ มีการใช้งาน string ที่ง่ายนะครับ คล้ายๆกับเป็น data type ตัวหนึ่งนะครับ เช่นเราประกาศตัวแปรเป็น string นะครับ a นะครับ สังเกตว่า h ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ h เป็นตัวใหญ่นะครับ ถ้า h เป็นตัวเล็กผิดนะครับ อย่างนี้จะ error นะครับ ตัวแดงนี่คือ error นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ขึ้นต้น h ตัวใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นใน ธรรมเนียมของ Java เนี่ยนะครับ ถ้า คำ keyword ใดที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใหญ่นะครับ จะหมายถึงชื่อคลาสนะครับ หมายถึงชื่อคลาสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นชื่อ class string นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราประกาศกี่ตัวก็ได้นะครับ a b c หรือประกาศตัวเดียวก็ได้ อย่างเมื่อกี้นี้นะครับ หรือจะประกาศหลาย ๆ บรรทัดก็ได้ คล้ายตัวแปรธรรมดานี่แหละนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะมีตัวเหลืองขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นคำเตือนหรือ warning นะครับ Java จะ จะให้เรากำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ หรือ initialize ค่าตัวแปรทุกตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้งานเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลบ ผมจะลบ อ่า ผมจะลบ b ออกไป c ออกไปนะครับ จะเหลือ a b กับ x วิธีการใช้งานก็แค่ประกาศ แล้วก็เท่ากับนะครับ เหมือนตัวแปรธรรมดา แต่ต้องใส่เครื่องหมายนี่ครับ double quote นะครับ หรือที่เรียกว่าฟันหนูนั่นแหละนะครับ hello แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ b เท่ากับ world นะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับอ่า x เท่ากับ ห้าห้า นะครับอ่านี่ก็เป็นการเอานำค่าไปเก็บไว้ใน string นะครับนำค่าไปเก็บไว้ใน สตริง สมมุติว่าเราจะพิมพ์ออกมานะครับ เราจะพิมพ์ออกมา system dot out dot println นะครับ ก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับ อาจจะในลักษณะนี้ก็ได้ a ผมจะลองพิมพ์ a มาก่อนนะครับ ลองรันก่อนนะครับ ก็จะได้ hello นะครับ จะได้ hello นะครับ คราวนี้ string เนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือการเอามาเอามาชนกันนะครับ ซึ่งเขาจะเรียก concat concatenate นะครับ concat อาจจะเขียนผิดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ คือการนำ string นำ string มาชนกัน ต่อกันนะครับนำ string มาต่อกันนะครับ เช่น hello มาต่อกับ world นะครับ จริงๆก็คือใน Java จะใช้นะครับ Java จะใช้เครื่องหมายบวกนะครับ ง่ายๆนะครับ เหมือนบวกเลขธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าเป็น สตริงเนี่ยจะเป็นการนำ สตริงมาชนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นใน print line เนี่ยผมจะบวกนะครับ a บวก b บวก c นะครับ อ่าลองรันมาดู จะได้อะไร <coughs> อ่าโทษนะครับ ต้องเป็น x นะครับ อันนี้ผมลืมดูไปนะครับ ขออภัยครับ อ่าก็จะได้ hello world ห้าห้านะครับ มันจะติดกันไปหน่อยแล้วก็เคาะนะครับ เคาะ เคาะ space นิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ นะครับ ก็จะได้เป็น hello world ห้าห้า เห็นไหมครับ นี่คือเรื่องเรื่องของ string ซึ่งซึ่งใช้บ่อยนะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะงงตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มันสามารถเขียนได้หลายแบบนะครับ เช่น อาจจะใช้รูปแบบของ Object ก็ได้ เช่น a เท่ากับ new Hi นะครับแบบนี้ อ่าโทษ new string วงเล็บคอมนะครับ ในวงเล็บเนี่ยเราคอม hi ไว้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเราประกาศ บรรทัดนี้เราเก็บ hello ไว้ใน A แล้ว แล้วตรงนี้มาตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ ตัว hi มันก็จะไปทับตัว hello ตัวนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ เรื่อง สตริง จบเพียงเท่านี้ก่อน คราวนี้ก็จะมาต่อเรื่องของ input นะครับ input ซึ่ง อ่า ก็คือตัวนี้ในโปรแกรมก็ใช้บ่อย นะฮะ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องมีการ test โดยรับค่ามาจากคีย์บอร์ดนะครับ ที่ผมเน้นคือเรื่องของการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะใช้ อืม มันจะใช้รูปแบบนี้นะครับ ให้จำไว้เลย ตอนนี้ เราเราจะยังไม่พูด เรายังไม่พูดว่าหลักการนะครับ จะให้จำเลย เราใช้ buffer reader bf เท่ากับ new นะครับ new buffer reader วงเล็บ input stream reader วงเล็บซ้อนเข้าไปอีก system dot in วงเล็บปิดสองตัว ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้ให้จำไว้ดีนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก ตัวใหญ่ให้เป็นตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้ให้ให้ท่องเลยนะครับ อย่าอย่าเพิ่งถามว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า พูดถึงเรื่อง โอ พี เรื่อง Object ก็จะถึงจะเข้าใจตรงนี้ได้นะครับ ครับก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผม ให้ดูโค้ดผิดนะครับ ก็มาดูใหม่นะครับ เมื่อกี้เราจะต้องตรงนี้จะต้องใส่ new เข้าไปด้วย นะครับ โค้ดก็เป็นตามนี้นะครับ new นะครับ ต้องมี new เข้าไปด้วย แล้วก็วงเล็บก็จะมีสามวงนะครับ คือจับคู่ให้ครบ ครับ ก็ลองมาลองเขียนดูแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็เป็นแบบนี้ new นะครับ อ่า นะครับ อ่า วงเล็บข้างหลังสองอันนะครับ ไม่ใช่สองอัน ไม่ใช่สามนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแดงหายไปละนะครับ ต่อมาก็คือหมายความว่าตัวนี้เราสร้าง buffer reader ละ ซึ่ง buffer reader จะทำหน้าที่ในการติดต่อกับคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเราจะใช้คำสั่ง read line นะครับ ในการที่จะอ่านค่า เข้ามานะครับ โดยจะอ่านเป็น สตริง นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลอง พิมพ์อะไรบางอย่างออกไปก่อน ที่หน้าจอนะครับ system dot out dot println ผมก็จะบอกว่า what your name what your name นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็จะรับค่านะครับ จะรับค่าละ ก็จะเป็น bf read line นะครับ ตัวนี้ เราใช้ตัวนี้ แล้วเราจะนำค่ามารับที่เป็น สตริง นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องประกาศตัวแปรเพิ่มขึ้นมาก่อน เพิ่มเข้ามาก่อนนะครับ เป็น สตริง ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้ สตริง ตั้งชื่อเป็น in นะครับ in เท่ากับ bf read line นะครับ ตรงนี้เราก็ยังไม่เอา สังเกตว่าจะมีตัวแดงนะครับ จะมีตัวแดงตัวนี้เพราะว่าคำสั่งนี้จะต้องถูกปิดด้วยคำสั่ง try catch นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้คลิปก็คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตัว solar with try catch นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะพูดในครั้งอื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการดัก error นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอย่าไปดูบรรทัดพวกนี้นะครับ เราดูแค่บรรทัดนี้ก่อน ซึ่งตัวนี้ก็มองว่ามันเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งนะครับ บรรทัดนี้ก็จะเป็นการรับค่าจากคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ อ่าโอเค ถ้ามันไม่ error มันก็จะผ่านมาตัวนี้นะครับ ผ่านมาตัวนี้ ผมก็จะมาพิมพ์นะครับ hello นะครับ บวก in นะครับ ก็จะลองเซฟดูนะครับ อ่า มีตัวแดงนะครับ มีตัวแดงเพราะว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับ อ๋อ เป็นเรื่องตัวแปรไม่ได้ประกาศค่าเริ่มต้นนะครับ Java จะบังคับให้ประกาศค่าเริ่มต้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใส่ฟันหนูสองตัวเข้าไปนะครับ เพื่อให้เป็นสตริงว่างนะครับ อ่ะ จะลองรันแล้วนะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรันจะมีถามว่า what's your name นะครับ เราก็คลิกแล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป รวินนะครับ ก็จะมี hello รวินออกมานะครับ อ่า เราลองรันอีกรอบนะครับ what's your name อ่า Peter enter ก็จะเป็น hello Peter นะครับ ตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ อ่านอกจาก string แล้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถรับค่าเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมีการแปลงค่าหรือ casting นะครับ ต้องมีการแปลงนะครับศัพท์เทคนิคเขาเรียกการ casting นะครับ การ casting ก็คือแปลง data type การ casting คือการแปลง data type นะครับ ซึ่งใน Java จะมีนะครับการ parse นะครับเขาเรียกเช่น ถ้าเป็น integer ก็จะเป็น integer dot parse int คือคำสั่งตัวนี้นะครับ จะเป็นการแปลงจาก string ไปเป็น int นะครับ ให้จำไว้นิดนึงนะครับ ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน แปลงจาก string ไปเป็น int นะครับ คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราจะคำนวณไม่ได้ เราจะนำตัวเลขไปคำนวณไม่ได้นะครับ เช่น ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น How old are you How old are you นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขอายุต้องเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ผมจะประกาศเป็น int ประกาศเพิ่มมาเป็น int age นะครับ age ตัวแปรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น age เท่ากับ bf readline นะครับ จะเห็นว่ามีตัวแดงทันทีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ integer dot parse int นะครับ p a r s e i ตัวใหญ่ parse int นะครับ แล้วก็ปิด ตรงนี้เขาเติมมาให้เราก็ลบออกนะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับ วงเล็บอาจจะเยอะ พยายามดูจับคู่กันให้ดีนะครับ อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัว integer parse int เนี่ยจะ error นะครับ เนื่องจากว่าเราประกาศตัวแปร age เป็น int นะครับ แต่ว่าค่าที่รับมาจาก bf readline เป็น string นะครับ เพราะต้องมีการแปลงเป็น int ก่อนด้วยคำสั่งนี้นะครับ พอได้ age เป็น int ละเราก็นำไปใช้งานได้ละดังนั้นโปรแกรมเราพอรับค่าจากคีย์บอร์ดได้เราก็จะเล่นเล่นอะไรได้มากขึ้นนะครับ เขียนโปรแกรมก็จะสนุกมากขึ้นนะครับ เช่นตัวนี้ผมนำมาเล่นกับ if นะครับ ถามค่าเป็นอายุละ ผมเอาอายุมาเช็ค if old เอ่อ if age มากกว่า หกสิบ นะฮะ คือคนอายุมากกว่า หกสิบ นะครับ อ่า age ไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ เราก็กำหนดให้เป็นศูนย์ซะนะครับ อ่า if age เท่ากับสิบ แล้วก็บอกว่าอะไรครับ you are old you are old อ่า เรารู้ว่าแก่นะครับ เอาง่ายๆก่อน if ถ้าไม่มากกว่า หกสิบ นะ คืออายุยังไม่เกิน หกสิบ เราก็ให้พิมพ์ว่า you are not old นะครับ เอาง่ายๆก่อน you are not old คือยังไม่แก่นะครับ ก็ลองรันดู How old are you นะครับ สมมุติว่าอายุ ยี่สิบห้า ก็จะพิมพ์ว่า you are not old นะครับ อ่า รันใหม่นะครับ How old are you หนึ่งร้อย you are old นะครับ ก็เป็นไปตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ อ่า ก็อาจจะมาดูลูกเล่นนิดนึง เป็นอะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่น อ่า แทนที่จะเป็นถามอายุมากกว่า หกสิบ แก่ ไม่มากกว่า หกสิบ ไม่แก่ แล้วก็อาจจะเพิ่มมานะครับ คือใช้ else if นะครับ else if คือถ้าไม่มากกว่า หกสิบ แต่มากกว่าอะไร สี่สิบ นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า อ่า มากกว่า ยี่สิบ แล้วกันนะ แล้วก็พิมพ์ว่าเป็นผู้ใหญ่ you are you are grown up grown up นะครับ แต่ถ้าน้อย น้อยกว่า อ่า else if อีกตัวนึงได้นะครับ เรียนมาแล้วนะครับ age มากกว่า สิบห้า นะครับ คือ สิบห้าถึงยี่สิบ นะ ก็เป็นอะไร วัยรุ่น you are teen นะครับ เพราะฉะนั้น else ตรงนี้คืออะไรครับ อายุยังไม่ถึง สิบห้า นะครับ อายุยังไม่มากกว่า สิบห้า นะครับ ก็ให้เป็น you are child นะครับ ก็ลองรันดูนะครับ อ่า how old are you สมมติอายุ สิบแปด you are teen นะครับ รันใหม่นะครับ อายุ สามสิบห้า you are grown up เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ อายุ สิบ สิบสอง you are child นะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ คนแก่ก็แน่นอนนะครับ แปดสิบ you are old นะครับ ก็ตอนนี้โปรแกรมเราก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ